หนึ่งสองสามสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะขาทักทายสวัสดีเอฟเนฝั่งเราฝั่งแทรเต่าเทนเดอร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวลาวเซโน่ทักทายสวัสดีผัวพ่อแม่พี่น้องบัว่าจะเป็นทางในประเทศหรก็ทางต่างประเทศเนาะมื่อกี้มาหบมาพอกับเซาห์พาเลยเรเมฆอัศริยะคนเก่าคนเดิมดําเนินรายการนีกคือเก่านะพี่น้องเนาะ สึ่งเมื่อวาก็จะมาเห็ดคลิปอย่างน้องเมฆซันเหมือนเดิมจะมาเห็ดคลิปในอักซันอีกคือเก่าเนาะแต่ก่อนอื่นสำหรับพีเอฟซีทันใดที่เขามาติดตามภาพต้มคลิปของสาวลาวเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบโให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวสนับสนุนสองซาราชิโนโดยบัคขันโฆษณานะจ๊ะซึ่งเมื่อวานน้องสาวพาและน้องเมฆก็จะมาเห็ดคลิปในอักซันอีกคือเก่านอกจากภาพรวมพี่น้องไปเที่ยวมุมสูงของไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฮารจะมาหับส้มกันว่ามุมสูงของไอคอนสยามจะสวยงามขนาดไหนเนาะวิวจะดีขนาดไหนเนาะเพีาะงั้แต่ก่อนอื่นก,ก่อนจะไปหับส้มคลิปโซพากเขาฝากคลิปตื่นสบายไปด้ยพี่น้องอยากส่งของบากของจุนแช่เนาะขั้นตอนออต่อไปเอาเป็นว่าเราไปหับสมวิวสวยๆมุมสูงของไอคอนสยามพร้อมๆกันเลยว่าจะสวยงามประการตาขนาดไหนไปช้มพร้อมๆกันเลยเ เนี่ยพี่น้องนะท่องเที่ยวซาตางชาติเพื่อนมารอชมน้ำพุเนาะชมน้ำพุไอคอนสยามช่วง18นาฬิกา30นาทีเนาะอันนี้คือโซนจุดชมวิวสั้นเจ็ดเลยพี่น้องเลยระกาศสบายดีสวัสดีท่านชมทุกทานเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนเลยพี่น้องเลยเรอนนบางจุนกาอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะขึ้นมาสั้นเจ็ดีพี่น้องเมื่อนี้เนาะช่วงเย็นเย็นเมื่อนี้บางแนนะท่องเที่ยวแบบมา ชมวิวกันเต็มเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เพื่อนจะเปิดแสดงน้ำพุแล้วเนาะนี่ช่วงนี้คแรบบับกำลังวิวดีเนาะกรุงเทพมาหานครพี่น้องวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเ้อสวยงามมากพี่น้องไอคอนบอกเลยว่ามารอบได้ก็แบบสุดๆเลยเนาะคือต้องบอกเลยว่าสถานที่ไอคอนสยามเนี่ยเป็นจุดที่แบบชมวิวหลักล้านจริงๆนะพี่น้องโบกแห่หาง โบแฟตึกมหานาครเลยนะพี่นอะตึกมหานาครจะอยู่นะู้นนะวิวสวยมากมีแต่นักท่องเที่ยวซาต่างชาตนะิเราเพิ่นขึ้นมาหล่อสมน้ำพุมุมสูงจากวิวสั้นเจ็ดลงไปยังด้านหนา้าท่าเรือนะพี่น้อง ขาบงขาบงสวยสวยมากเลยอันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพญานะเป็นแม่น้ำที่ขันกลางเลยเนาะ เบี้ยวเลียวเลียวแต่มุมสูงอ่ะเขาเคยเห็นแต่มุมต่ำอย่างเดินนำผุดกันเนาะเขาเคยเห็นแต่มุมต่ำอันนี้เป็นมุมสูงเลยจะบอกถ่ายเป็นฉากในเรื่องเนย้มบึงก็ะชิมพืชเมล็ดคนนอนน้อยๆยืนเรียนเต็มอยู่ว่ะคือหมดเลยว่ะเนี่ยมีคนเต็ม สมมดเลยเนาะเดียวเไนสบายเนี่ยพลมพัดเดี๋ยวไปขี่เพื่อหลินเนี่น้ำเจ้าพญาเนี่ยก็ชิมวนไปลอยน้ำลินไม่ห่อนเลยเนาะห่อนไปนี่ไปลอยน้ำลินอยู่แม่น้ำเจ้าพญากไม่กล้าลอยนะเป็นอย่างวันนึงยาน ยันยังไมอยอมเป็นเป็นกายาไม่เลยมือก็มันเล็ไม่ได้ว่ามันเล็กไม่เป็น่ามเล่ไม่ได้นิ้หัวมันด้หัวยมเงก็ง ใหญ่เลยไปทำเจยาพานนางคลิปไปกี้เนาะคลิปเลกๆส่วนแลกๆสงมพาเห็นมีนํำจ้าพยาส้มควไม่น้ำโคงเนาะมีพีเอฟซคนคอมเมนต์เข้ามาไล่เลยแบบวนเนไม่น้ำโค้งเยอะสั่นเป็นน้ำเจ้าพยาน้าะวาทางฝั่งล่าเฮานะพี่น้องมีเม่นน้ำโค้งเนาะมีแม่น้ำเจ้าพยามีแต็มเป็นน้ำโคงเลยส้คาคือเป็นน้ำโคงมาเสี่มต่อเปนอยังประเทศไทยนะพี่น้องส้มควาเะบ้างมีน้ำโคง จำพญารูปขวดน้ำลายสีเนาะจิกซีหนึ่งเอมงนัสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีสีเอียวเฮ้ยสีเดียกาเลยแล้วมีลคยสีอะไรบ้าเป็นจีลูกเนาะเจ็ดแปดสีเนป็ีสักที่เท่า็มีมี ไ็ดได้น้องผน้าเนาะเพื่อนอยาเรียนลงไปกันได้หน่อยนะพี่น้ง,นงเนาะอาจริงเนี่ยโอ้ใหญ่เลยจะตลยอ,อยลอดีเห็นในผ่านผ้าผ่านจอมือถือเลยก็ยัไปเที่ยวกันแตเสียดายเนาะรู้ปะเสียดายเนาะมขาไปไป ไปวะเขาเร่รีบกไมจอหมดกันไปเลยได้แล้วได้แล้วไม่ได้นะตึ๊บถึงสูงๆน้อเีน้องตืกยังไงพี้องตสูงสีเีหนึ่งเมตรก็โอ้ขนาดคน่เาก็ยังเมตปลาอันนี้อัศตรียอันนีั้งแต่ละตั้งแต่รซ เห็ดเลมแหลมขคืนเราี so so ่น้องเนาะตึกก็เห็นเลมแหลมน้เห็ดเห็ดเผือกเนี่ยเราี่น้องเลมแหลมเนาะการฝาห้องคนโตี่น้องการพันเหลือมัเนาะมะเมนพี่น้องมะเมนหูเราไปกับคือนี่คเมืองแดงพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นมากันเต็มเลยเนาะอันนี้คืออยู่โซนจุดชมวิวชั้นเก็ตเต้ยพี่น้องเยอะมากเนี่ยมีแต่นักท่องเที่ยวคนมาชมพุเนาะแสดงน้ำพุเนาะอยู่บริเวณลานด้านหน้าของท่าเรือ นี่แหละพี่น้องจุดนี้คือเพื่อนขึ้นมาหลายอีกอย่างก็มีร้านเบียร์เนาะนี่เพื่อนมาตั้งบูธเบียร์อยู่ข้างบนเนาะราคาจะซีนักนักแน่จังหน่อย<า>นะพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบนเนาะมันจะมีเก้าอี้ให้นั่งมีทั้งบอลน,นั่งมีทั้งบอลน,นอนเลยเนาะเก้าอี้แบบนอนเลยนะนี่ขากหลายพี่น้องงามแห้งเลยโซนเนี่บอกเลยว่าโอา้โหมาโมพิดหวังแน่เลยเนี่ยมาเบิ่งตรงนี้เนาะ วิวกลางคืนให่งามเดี๋ยวเราไม่มีเอาวิวกลางเวนมาค่ะชวนเนาะเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยงลำการเนาะมาเที่ยวนครจยามนครจยามเป็นแบบทีนี้ก็อัสริยะนั่นเองเราถึงเลยเหน่งนครจยาม สาวก็เป็นสีเปลี่ยนสีได้เนาะแม่เห็นาะเอ็นเยเหลืองในอยู่ในวรางเหลืองเนาะมไม่เห็นมองเลนเ็เทุกสาบอลลูนเปนเนาะทุกสาอย่างเราบอกมนมีองมนบอกอันเด้อ ภาคโนมกเดออกจาบ้านกัเลยบริเวด่านเดินไกลกัเลยมูหจักคนทองเทียนกับลายปดนพี่น้องมือเนาะลังดีพี่น้องเอมเม่กันเนาะคนลายบ้านเพราะว่ามีอยู่สันเทิงทัลงนอดงเป็นสันเทิงนะสันเจ็ดพี่น้องบ่าวความจึงค่อพัดเทียบสันเจ็ คอนสยามโอ้ขำแล้วจะมีดอกไฟในพืนของน่ะเปลี่ยนสีได้เปล่าพอเขจุนพาเทียตเวิเจ้าสดคำเลยนะมันวะเทียตได้หกโมงนี่ประวันเทีตเยตวินหาโมงหกโมง ยังเป่าหางงูอีกหนึ <left concent partager> <shaped> ่งดีเจ็บเ่าหางงูอีกหนึ่งหูหูหูอะไตัวไหนนะเป่าในงูก็ย่อเนีมยนี่ก็ใข่ที่เดิี่น้องูนี่ขอทั้งเมื่ดแล้วคือต้งเนาะตอนใหม่เมือนกันมีเอกไฟเจ๋งจังเล คันไดคือมารูลาแต่เป็นคันได้กับนีเมีแสงไฟรูลาน่ะคันไดมีแสงไฟแก็บเพื่อตะลุยเราบูพาร์สไกายเยียบว่าคันไดงามคันไดงานแต่เรายั่กาแกเยยบเป็นอันเราเป็นอันเราพายมาใส่เนาะ วนบาพี่นองวนบอมาเกี่ยว,สสวกับสาบุพากับน้องเมฆเนาะบาอย่าลืมกดไลค์แชร็อย่าลืมกดแชร์ให้เด็พี่นองเกกอง้ยตึกตันงๆนะพี่นาุ่วะตึกพี่นองเมฆตึกสูงเลยบางหับโดเฉพาะชันโอ้ยหอะไร <c oughs> ฉีหาสิบสันเพย่น้องล้วเขาเป็นงานหรทอเปลาทำได้มันเหือเปลืองไฟบนเด็กหน่อะ จะเปิดไฟเต็มไปหมดเลยบจะเป็นต้นไม้บ่จะเป็นทันไดก็เต็มไปหมดเลยดอกไฟนี่นาเมนนาเมนนเมนนาเมนโอ้กเังเมะอันนี้ก็มืดที่นวันนี้ต้นไม้นวยงาม

กาได้จบไปแล้วนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและกข็ขอบคุณพีพีเอฟซีเบิ้ลทุกท่านที่เข้ามาติดตามมับส้มตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปแหลบบอขามโฆษณาของซาลาเป็นจนนีๆน้องม,ม,ม,ออม,มีอกมวนบอเนี่ยน้องมีอัจฉริยะอันคิดว่าตัง้งจะมวนทางเนาะมวลลายมวลนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราได้เห็นวิวได้เห็นมุนมสูงของกรุงเทพมหานครนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราขึ้นไปนะสั่นที่เจ็ดพี่น้องพี่น้องบอกเราขึ้นผันผ่านึ้นไปเนาะ ป้าผน้งเลี้ยลงมาตารางกับแบบโอ้สวยงามประการตาเนาะพีน้องเนาะเห็นล,ลายอยางเห็นผู้คนเห็นน้ำผู้เห็นเหือเห็นอ่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะที่กว้างใหญ่พีน้องก็เห็นแล้วกับแบบโอ้ประการตาเป็นตาเอกทะลุเข้าไปในจอไปเฉียวตัวจริงเนาะพีน้องเนาะ <laughs> อัจารย์ทะลุจอได้้องเม์กับสซฟาคือทะลุจอไปเบิง่งตัวจริงแนละ้วเนาะพีน้องเนาะการหนาเสียได้พีน้องเห้ย ชมพาละน้องเมทเนี่ยมัมีโอกาสได้ไปเที่ยวเนะพราะว่าด้วยอาการป่วยนะพี่น้องเนาะเดินทางไปเที่ยวไซก็บอได้นะพี่น้องเนาะก็มีพี่พี่ยูทูบเบอร์เพิ่นชวนเนี่ยนะพี่น้องเนาะชวนไปเที่ยวไทยเนาะแต่ว่าชมพานะยังเดินทางไกลบพอได้นะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าอาการป่วยที่เป็นอยู่นะพี่น้องเนาะขนาดเหตุคลิปนี่ก็เพือก็ได้คลิปหนึ่งกับเมทเรื่องงานพี่น้องเลยสุภาในแบบสูชีวิตแห้งเนาะแนาะน้องแมทมาบอกความลับเื่อเ้าคิคิดจะคิดหนึ่งประมาณปล่อยเทคพี่น้อยบอด สองหน่อยเท็กตลอดคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยน้องพี่น้องสาวสาวพาล้วน้องเม์ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเลยขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย